ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC นะคะ ของแม่เกดคนมักเลขเด้อนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะคะ มื้อนี้นะคะเราก็มาพบกันนะคะ ในวัน อังคารนะคะ วันอังคารวันที่ 19 นะคะ วันที่ 19 ธันวาคม พศ 2566 นะคะ มื้อนี้นะคะเราก็สิมาตามตัวเลขแนวทางนะคะ ของ FC ฝั่งโขงนะคะเพิ่นได้ให้ตัวเลขแนวทางมานะคะเนาะ ค่ะ ให้ตัวเลขแนวทางมานะคะ ของลาวพัฒนานะคะ ผลที่ออกมานะคะ ผลที่ออกมา เมื่อคืนนี้นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะคะ ผลที่ออกมาเมื่อคืนนี้ก็609040นะคะ 609040นะคะ ผลที่ออกมาเมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็เลข4ตัวกับ9024 024 แล้วก็90นะคะ แล้วก็ FC ฝั่งโขงนะคะ เป็นตาน่าเสียดายนะคะ เลขได้วิ่งนะคะ เลขได้วิ่ง แต่ว่าจับคู่ให้หลุด เป็นยังช่วงนี้มีแต่หลุดกับหลุดนะคะบ่ว่าสำนัก อาจารย์ใดที่แอดได้เอามาลงให้นะคะหลุดตลอดเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเลขวิ่ง เข้านะคะ เลขวิ่งเข้า เลขวิ่งนะคะ มันออก24นะคะ ออก24น่าเสียดายนะคะ เอาละค่ะ มาเบิง วันพุธกันเลยนะคะ ว่า FC ฝั่งโขงนะคะ จะเน้นจะย้ำให้ตัวไหนนะคะ มาเบิงกันเลยนะคะเนาะค่ะ มาเบิงกันเลยนะคะ FC ฝั่งโขงนะคะเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ ส่วนมากนะคะ เพิ่นก็ซื้อ เลขวิ่งนะคะ จะเล่นวิ่งนะคะบอเล่นแบบ อันนี้นะคะเพิ่นว่าวิ่งไปนะคะเพิ่นว่าวิ่งเลยนะคะ คันวิ่งนี่นะคะหลุดยากนะคะเพิ่นว่า ก็อันนี้ก็เป็นแนวทางเด้อค่ะ กับมีเขาแน่หลุดแน่นะคะท่านผู้ชม ขยับมาก่อนพี่น้อง มือบ่ถึงมือเหียน ลาวพัฒนานะคะ จะได้ไปซื้อมืออีกแล้วนะคะ ฝั่งโขง วันพุธนะคะ บาง FC เพิ่นก็บอกว่ามาคือมาให้หลายตัวแท้นะคะ เพิ่นก็ย้ำแล้วนะคะย้ำว่าให้เบิงเลขวิ่งนะคะ ให้ดูเลขวิ่ง บางที่กับเขามันก็บ่หลายคู่นะคะ มันแค่มีเพิ่นก็ให้มาแค่หกคู่เท่านั้นนะคะ ให้มาแค่หกคู่นะคะ แล้วก็การเบิ้ลนะคะ ถ้าเบิ้ลนะคะ บนล่างวิ่งนะคะให้มากนะคะ บนล่างเอา ไม่ใช่ละ ให้มานะคะ อันนี้0กับ9นะคะคุณบ่า ก่อนอื่นนะคะ แอดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ เด้อนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ ที่ FC นะคะเพิ่นให้ มานะคะเอามาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะนะคะ หมดไว้ มันเป็นตัวเด่นนะคะ FC พร้อมจับคู่นะคะ ยืดไปนะคะ จับคู่ให้ 04 05 06 94 95 96ก็ระวังเบิ้ลเหมือนเดิมนะคะ FC เพิ่นว่าระวังเบิ้ล ถ้ามาเบิ้ลนะคะ ค่ะมาเบิ้ลก็คือ00นะคะ00 99นะคะเพิ่นว่า ถ้ามา00 99แล้วก็ มี กันนะคะ55เพิ่นว่า ขันมาเบิ้ลนะคะเพิ่นว่า ถ้ามาเบิ้ลนะคะ ก็เมนเป็น00 99 55นะคะ นะคะ ชัดนะคะเรื่องอันก็ น่าเสียดายมากเลยนะคะ มันก็ให้มาเด่นที่4นะคะ อันนี้ หวยลาวพัฒนานะคะตัวเลขแนวทางของ FC ฝั่งโขงนะคะวันพุธวันที่20ธันวาคมพ.ศ. 2566นะคะบนล่างวิ่งลูดเด่นที่0รองที่9นะคะเด่นที่0รองที่9มาจับใส่พร้อมเด่นที่0รองที่9นะคะ0กับมี04นะคะ05เอาหัวเลย06นะคะ หัวให้แบบนี้เลยนะคะ มี04 05 06นะคะ แล้วก็94 95 96ระวังเบิ้ลนะคะระวังเบิ้ล00 99 55นะคะมีทอนี่เด้อนะคะ FC นะคะ ขยายให้ชัดๆเลยนะคะ คันมักนะคะกับจัดเด้อนะคะคันคัดกับพานนะคะเพราะว่าทางช่องเองก็ได้เอามา ตอนพี่ตอนน้องนะคะเป็นเพียงแนวทางคือกันนะคะ เด่นที่0รองที่9นะคะจับคู่04 05 06 94 95 96ระวังเบิ้ล00 99 55นะคะ สังเกตนะคะเลขวิ่งนะคะสังเกตเลขวิ่งนะคะ จะเด่นเลขวิ่งนะคะเพิ่นว่า คันผู้ใดมีทุนทรัพย์หลายนะคะ วิ่งเอานะคะดีกว่านะคะเพิ่นว่า วิ่งเอานะคะ คันมาจับคู่บางที่กับมือกับเขาแน่รุดแน่นะคะท่านผู้ชม เพิ่นว่า ก่อนอื่นนะคะแอดก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะ FC ทุกคนทุกท่านนะคะที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดคนมักเลขเด้อนะคะแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC นะคะฝั่งโขงนะคะที่ได้เอาตัวเลขแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องทางช่องนะคะ ก็ขอให้แตกบนแตกล่างเด้อนะคะ FC ฝั่งโขงนะคะพ่อได้ให้ FC นะคะทางช่องเพิ่นได้มีทุนทรัพย์นะคะ ไปต่อนะคะต่ำไทยนะคะเนาะนะคะ เอาละค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเฮาก็มาพบมาพ้อกันในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ